สวัสดีชาวเพื่อนกีตาร์ทุกคนนะครับ มีใครที่กำลังเจอปัญหาเรื่องของการฝึกโซโล่โดยเฉพาะฝึกปั่นฝึกโซโล่แบบรวดเร็วอย่างเงี้ย แต่ pick มันชอบหลุดมือบ้างไหม อาจจะมีวิธีการนะครับที่ทำให้ pick ไม่หลุดมือ อาจจะมี pick ที่เหมาะกับการเล่นเร็วบ้างเนี่ยแต่อะไรไม่พูดถึงนะครับ ผมนึกถึงสำนวนไทยอยู่ประโยคนึงหนามยอกกับหนามบ่งนะฮะ ก็คือเอา pick ที่คิดว่าจับยากที่สุดเนี่ยมาลองฝึกจับให้มันชำนาญ พอไอ้ผ่านเจ้าจิ๋วตัวนี้เข้าไปแล้วผมว่าทุกคนเนี่ยไม่ต้องกลัวนะฮะว่าจะจับ pick หลุดมือ ผมว่ามือทุกคนเนี่ยเหนียวอย่างกับมือตุ๊กแกแน่ๆล่ะ นี่คือ Jim Dunlop Stubby สามจุดศูนย์ ฮะ ความหนานี่หนามาก สามจุดศูนย์ แล้วก็เล็กมากเท่านิ้วโป้งผมเนี่ยอาจจะเล็กกว่านิ้วโป้งเล็บนิ้วโป้งนี่ซ้ำเห็นไหม นะครับเนี่ยลองฝึกอันนี้ผมบอกไปเลยนะครับว่าแม้จะมีตัวหนังสือที่เป็นผิวสักๆแม้จะมีขอบมีร่องอยู่เนี่ยแต่มันก็ยังจับยากอยู่ดีเพราะว่าหนึ่งมันหนาสองมัน พื้นที่มันน้อยในการจับมันเล็กมากเนี่ยโอกาสที่จะหลุดเนี่ยมีนะครับ ผมทดลองใช้ pick ตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่ pick ตัวหลักหรอกนะในใน สี่ห้า ปีที่ผ่านมาผมจะใช้ pick ประมาณ ศูนย์จุดสี่ จุดห้า จุดหก ราวๆนี้นะครับเพราะว่าจะเน้นแบบ overall นะไม่ได้ว่ามาเน้นปั่นเน้นโซโล่เมื่อก่อนเนี่ยที่มาที่ไปทำไมถึงใช้ตัวนี้ว่าไปอ่านหนังสือมานะครับมีอาจารย์ท่านหนึ่งแกบอกว่าอยากโซโล่เร็วๆเนี่ยจะต้องใช้ pick เล็กๆอุ้มๆเท่าเม็ดมะขามเนี่ยไอ้ pick ใหญ่ๆเท่าท่านหนาๆเนี่ยมันไม่คล่องตัวนะเนี่ยก็เลยลองมานะครับอ่ะทีนี้นะครับพอใช้ไปเนี่ยลองจนตกผลึกว่าถ้าเอามาตีคอร์ดแบบกีตาร์โปร่งหรือเรียกเป็นการ strum คอร์ดเนี่ยไม่เหมาะนะไม่เหมาะเลยนะครับ บางทีมันจะไปโดนเล็บเรานะฮะโดนปลายนิ้วโดนอะไรบ้างเนี่ยเพราะว่าพื้นที่มันแคบไงแล้วมันก็หนามันจะได้เสียงที่มันทึบๆนะครับดูทึมๆหน่อย เสียงจะไม่กระจายสักเท่าไหร่ไม่โปร่งไม่สว่างการตีคอร์ดมันต้องออกสว่างสว่างหน่อยเนาะดังนั้นถ้าตีคอร์ด strum คอร์ดแบบทรงนี้ไม่ผ่านนะครับ แต่ผมพบว่าถ้าเอาไปเกาสาย อ่าผมผมไม่ได้ปรับเสียง clean ขออภัยนะครับถ้าเอาไปอ่าเกาสายได้ ได้อะ เพราะว่ามันจะมีความใกล้เคียง ปลายนิ้วมากกว่านะครับถ้าเทียบกับกับ pick ที่เป็น pick บางๆถ้า pick บางๆบางคนเคยบอกกับผมว่าไม่ชอบ sound ตอนเอามาเกาสายเพราะว่าเสียงมันแหลมมันบาดหูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะฮะแต่ถ้าเป็น sound ไอ้เจ้า pick เล็กๆอุ้มๆเนี่ยผมว่าไม่บาดหูเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าจะมีความโทนใกล้เคียงกับปลายแต่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่แต่จะใกล้ๆเคียงปลายนิ้วอยู่ อ่าประมาณนั้น สับ power chord เป็นไง แนวนี้เรียกว่าอะไรนะ alternative แนว grunge ใช่ไหมฮะอ่าก็พอได้นะพอได้นะครับถ้าไม่ไม่ไม่เพิ่มโน้ตเข้าไปเยอะเนี่ยนะ แต่ถ้าจะต้องเป็นเมทัล บางแขนง <laughs> บางสายพันธุ์ที่สับ riff ต้องสับ riff เร็วแล้วก็ต้องใส่โน้ตเข้าไปด้วยเนี่ย อันนี้เนี่ยมันมันก็เหมือนโซโล่ดีๆนี่เองนะฮะอันนี้ความยากจะมาละ ผมพบว่า pick ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้น่าจะโอเคหรือว่าบางลงกว่านี้หน่อย นะครับโอกาสที่จะหนึบเนี่ยจะจะจะ ไม่สู้พวกนั้นนะครับมีโอกาส นะ ก็มาลองโซโล่นะฮะโซโล่มันยังไง ถ้าเล่นช้าๆไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาหรือว่าคุณจะเป็นคนที่ไม่ได้ดีดทุกโน้ตอ่ะกล่าวคือคุณใช้เทคนิคตบสายเกี่ยวสายหรือว่า hammer on pull off ในมือซ้ายได้ด้วยเนี่ยบ่อยๆเนี่ย อาจจะเล่นดีดเป็นบางตัว ไม่มีปัญหาแต่ถ้าใช้โน้ตเยอะๆต่อเนื่องนะครับอย่างเช่น ผมพบว่า มันเอียงเร็วมากองศา pick ที่ตั้งฉากที่ที่จะดีดได้เนี่ยมันเอียงเร็ว ดังนั้นจะต้องมีการจัดระเบียบไอ้ตรงนี้จะเป็นปัญหาสำหรับมือใหม่บางที พอ pick เริ่มที่จะเอียงเหลี่ยมเริ่มไม่ได้มุมเริ่มไม่ได้เนี่ยบางทีกังวลผมก็เป็นเมื่อก่อนบางทีกังวลจนทำ pick หลุดมือหรือบางทีไม่กล้าทำอ่ะไม่กล้าเปลี่ยนอ่ะจนพอจะไปดีดบางทีตูดมันเนี่ยโผล่มา ตอนแรกมันก็เป็นปลายมันอยู่หรอก พอดีดไปดีดมาโดยเฉพาะปั่นเนี่ยต่อเนื่องเนี่ยมันมันเอียงไปเอียงมามันไม่อยู่มุมนี้ <laughs> ต้องต้องเอาชนะความความกลัวความกังวลของตัวเองให้ได้ตรงนี้นะครับแล้วก็ ใช้เวลาในการที่จะเอาจังหวะที่มันจะเปลี่ยนมาเล่นตอนช้าๆเนี่ยมามาขยับใช้เวลาแค่เสี้ยววินาทีสมมติว่าผมอาจจะเล่น speed มานะครับแล้วผมก็จะมามาเล่นช้าๆผมจะใช้จังหวะนี้แหละในการเอียงในการปรับองศา pick อย่างเช่น เริ่มแล้ว เริ่ม เนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การที่จะฝึกจับ pick จะเป็น pick ตัวเล็กจิ๋วนี้หรือ pick ไหนก็ตามเนี่ยบางทีก็ไม่ต้องอยู่กับกีตาร์นะ พกใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงไป หัดควง pick ควง pick คือแบบเนี้ย หมุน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  เนี่ย ควง เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้มือให้นิ้วเราเนี่ย มันชินนะครับกับการที่ทำยังไงถึงจะจับ pick ได้โดยที่ไม่หลุด มันอาจจะมีเผลอหลุดมีอะไรบ้างแต่ถ้าคุณทำบ่อยๆคุณก็จะรู้ว่าเหมือนคนควงมีดควงกระบี่กระบองแสดงกายกรรมอะไรในแนวนั้นน่ะ ถ้าอย่างพวกเรามันไม่ได้ทำสักทีนึงแล้วหมุนไปหมุนมาไม่กี่รอบก็หลุดมือใช่ไหมฮะแต่พวกนั้นเนี่ยก็หลับตาหมุนยังไม่หลุดเลยนั่นก็คือเขาก็ ฝึกบ่อยประมาณนั้นเองนะครับเอาล่ะนะฮะนี่ก็เป็นประสบการณ์นะครับถ่ายทอดโดยตรงเลยนะครับการลองผิดลองถูกของตัวเองอาจจะไม่ได้สาธิตอะไรเยอะแต่สิ่งที่เล่าไปเนี่ยเป็นประโยชน์แน่ๆกับคนที่ฝึก เรื่องของการ Solo แล้วเจอปัญหาทำ pick หลุดมือหนามยอกก็หนามบ่งนะไปหาซื้อกันมานะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามียี่ห้ออื่นไหม ราคาน่าจะ สี่สิบห้าสิบ บาทไม่เกินนี้ครับสำหรับ Jim Dunlop Stubby นะครับ สามจุดศูนย์ ผมมีทั้งสองสีนะทั้งสีม่วงๆแล้วก็สีขาวๆลองดูครับ